เจอกันอีกแล้วกับแถว2ส่องเกมประจำวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ วันนี้ต้องบอกเลยครับวันฟุตบอลแห่งชาติครับโอ้โหวันเสาร์วันอาทิตย์ แบบนี้ฟุตบอล ค่อนข้างจะหลากหลายครับโอ้โหเลือกแทบจะไม่ถูกเลยหูตาลายกันไปหมดเลยครับ6คู่เน้นๆเหมือนเดิมครับตัวผมนำเสนอให้ทุกคนครับ ต้องบอกว่าที่น่าสนใจวันนี้ครับเป็น FA ครับอังกฤษนะครับที่มีทีมใหญ่ๆลงเตะพอสมควรครับ แต่บอกเลยครับวันนี้ตัวผมไม่ได้ให้ความสนใจไปที่ FA ครับตัวผมสนใจไปที่ลีกอื่นครับ ต้องบอกว่าชอบคู่ไหน คู่ไหนมันเข้าตา ผมก็จัดให้ทุกคนครับไม่ว่าจะอยู่ลีกไหนครับบางทีเล่นบอลนอกกระแสอาจจะมีอะไรดีๆให้เห็นกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลงานของคู่แรกเมื่อวานที่ให้ไปครับคู่แรกเปิดหัวมาได้สวยงามนะครับซัมซันสปอร์เจอกับฮาเตสปอร์คู่นี้ให้ต่อซัมซันสปอร์เจ้าบ้านที่ราคา1ลูกสุดท้ายเปิดบ้านชนะไป 2-0 เปิดหัวตัว1ดาวกินไปเต็มๆครับคู่ที่2ครับภูเบนมุนสเตอร์เจอกับฮัมบูร์คู่นี้ให้ต่อฮัมบูร์ที่ราคาครึ่งลูกครับโอ้โห นาทีบาปทำงานอีกแล้วครับสำหรับฮัมบูร์ครับมายิงได้ในนาทีที่90 กว่าครับโอ้โหนาทีบาปทำงานครับสะใจจริงๆครับตัว1ดาวตัวที่2กินไปเต็มๆครับ2คู่แรกเปิดหัวได้ดีเลยครับคู่ที่3ครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับแวร์เดอร์เบเมนคู่นี้ตัวผมให้รองแวร์เดอร์เบเมนที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3โอ้โหบอลจะจบ 2-0 อยู่แล้วครับรองเบเมนจะกินเต็มอยู่แล้วครับ จนสุดท้ายครับ บาเยิร์นมิวนิกมาได้ลูกโทษนาทีที่90บวก7ครับโอ้โห ยิงปุ๊บครับแล้วจบเวลาปั๊บครับบาเยิร์น 3-0 โอ้โหลอง2ลูกครึ่งควบ3เสียไปเต็มๆครับนาทีบาปทำพิษครับคู่นี้คู่ที่4โคโมเจอกับยูเวนตุสเอาอีกแล้วครับคู่นี้ให้รองโคโมที่ราคาครึ่งลูกสุดท้ายยูเวนตุสมาได้ลูกจุดโทษนาทีบาปอีกแล้วครับ แพ้ไป1-2โคโมเมื่อวานเสียเต็มครับตัวนี้ ส่วนตัว3ดาวครับราโยเบเยกาโนเจอกับ เรอัลบายาโดลิดครับคู่นี้ให้ต่อราโยเบเยกาโนเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกสุดท้ายครับราโยครับบุกหนักทั้งเกมครับแต่ยิงได้แค่เม็ดเดียวเองครับเจ้าไปครับต่อ1ลูกตัว3ดาวเมื่อวานเจ้าไปครับน่าเสียดายจริงๆครับแต่ก็ไม่เสียครับ คู่สุดท้ายครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับโมนาโกคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครึ่งครับคู่นี้จบที่ 4-1 ปารีสชนะไปคู่นี้สกอร์สูง3ลูกครึ่งกินเต็มครับตัว1ดาวเมื่อวานทำงานครับกินเต็ม3คู่ครับบอลสเต็ปครับแต่น่าเสียดายจริงๆครับถ้าไอตัวนี้ครับตัว3ดาวครับ ราโยเบกาโนยิงอีกสักเม็ดหนึ่งก็โอ้โหน่าจะสวยงามครับตัวติดดาวเมื่อวานทำงานได้ดีครับแต่ตัวเน้นเจ้าไปครับไม่เป็นไรครับถือว่าเมื่อวานครับเราได้กำไรมาแล้วครับจากตัว1ดาวครับ ลุยกันต่อเลยครับวันนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับวัตฟอร์ดคู่นี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราซันเดอร์แลนด์นัดที่ผ่านมาของพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบุกไปชนะ มิดเดิลสโบได้3-2ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนน 30 นัดที่ผ่านมามี 58 คะแนนตอนนี้ตามหลังรองจากฝูงอย่างเบอร์ลี่อยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้นเอง ฝั่งทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดนัดที่ผ่านมาผลงานไม่ดีเลยครับเล่นในบ้านแพ้ให้กับนอริชซิตี้ไป0-1ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 12 ของตารางคะแนน 30 นัดที่ผ่านมามี 41 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของวัตฟอร์ดเป็นวัตฟอร์ดที่เปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไป2-1วันนี้ซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านพวกเขาจะมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ครับผู้รักษาประตูแอนโทนีแพทเทอร์สัน แบ็คขวาไทฮูแบ็คซ้ายเดนิสเซอร์กินคู่เซนเตอร์จะเป็นคิดเมเฟมและลุคโอนิลมิดฟิลด์ตัวตัดเกม2คนครับตรงกลางสนามจะเป็นแดนิลและโจบเบอร์ลิงแฮมทำเกมลุก3คนฝั่งขวาจะเป็นเอนโซเลฟีฝั่งซ้ายจะเป็นแพทริกโรเบิร์ตคิดลิกทำเกมอยู่ข้างหลังวิลสันอิซิดอร์ที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ฝั่งทีมเยือนวัตฟอร์ด 4-2-3-1 เช่นกันครับผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้โจนาธานบอลจะเป็นผู้รักษาประตู ไลอันแอนดูครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายจะเป็นยัตเซอร์ลาลูซี่คู่เซนเตอร์วันนี้จะใช้แมตตี้พอตล็อกและเจมอาเบงว่า คู่มิดฟิลด์ตรงกลาง2คนวันนี้จะใช้อิมรานลูซ่าและ ทอมเดเล่บาซิรู ทำเกม3คนครับฝั่งขวามูซาซิโซโก้ฝั่งซ้ายจอร์จี้ซักเวตัสเซ เอเดคาเยมเบ้ทำเกมอยู่ข้างหลังมามานูดุมเบียครับที่ลงลาดตะข่ายครับในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ราคาเปิดมาซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกถ้วนๆครับไม่ขาดไม่เกินส่วนราคาสูงต่ำกำแพงวันนี้เปิดมาที่2ลูกครึ่ง ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์ครับผลงานดีมาเรื่อยๆครับต้องบอกว่า มันก็ดีครับแต่หนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าพวกเขาเปลี่ยนจากผลเสมอบางน่าถ้าเป็นชนะได้บ้างตอนนี้ก็อาจจะ อยู่ประมาณที่2ครับของตารางคะแนนครับแต่เข้าใจได้ครับด้วยการเล่นของพวกเขาครับไม่ได้คิดไม่ได้หวังว่าจะโอ้โหจัดร้อนแรงขนาดนี้ครับเป้าหมายของพวกเขาก็คือ ทำให้ดีที่สุดครับทำอันดับให้มันดีที่สุดครับแต่เล่นไปเล่นมา top form เฉยเลยครับตอนนี้ดันมีลุ้นครับเลื่อนชั้นอัตโนมัติครับจะเอาที่1กับที่2ไปครับแล้วตอนนี้ห่างจากที่2 3คะแนนนะครับ แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีด้วยครับเจอกับวัตฟอร์ดที่ฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าออกทะเลไปเยอะครับ3นัดติดต่อกันในฟุตบอลลีกครับแบบนี้มันไม่มีอะไรมากครับซันเดอร์แลนด์ถ้าพวกเขาเน้นๆนะครับใช้โอกาสไม่เปลือง พวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะนัดนี้ได้สบายๆครับเพราะวัตฟอร์ดไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น มองแล้วกับราคา 1 ลูกจะแรงแค่ไหนยังไงก็ต้องต่อครับ จะแพงแค่ไหนยังไงก็ต้องต่อครับ คู่นี้แมวดำซันเดอร์แลนด์ในบ้านมองแล้วไม่น่าจะแพ้ครับ ขึ้นอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับว่าวันนี้จะลั่นไปกี่เม็ดครับ คู่นี้ยืนพื้นต่อซันเดอร์แลนด์ที่ราคา 1 ลูกครับ เราไปกันต่อคู่ที่ 2 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเวโรนาพบกับอตาลันตาคู่นี้เกาโชซิลิอาอิตาลี3ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเวโรนานัดที่ผ่านมาบุกไปชนะมอนซ่าได้1-0ทำให้ตอนนี้พวกเขาคะแนนดีดขึ้นมาอยู่อันดับ 13 ของตารางคะแนน 23 นัดที่ผ่านมามี 23 คะแนน ฝั่งอตาลันตาทีมเยือนกันบ้างนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในโคปาอิตาเลียเปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญาไป0-1ในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับโตริโนไป 1-1 ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 3 ของตารางคะแนนครับ 23 นัดที่ผ่านมามี 47 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอตาลันตาเปิดบ้านถล่มเวโรนาไป6-1 เจ้าบ้านวันนี้เวโรนาพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-1-2 ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูลอเรนโซ มอนติโป เซนเตอร์ 3 คนวันนี้จะใช้ฟาวิอุส ดานิลุก ดานิโก คัปโปล่าและดานิเอล่า กิลารีมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 4 คนฝั่งขวาจะเป็นแจ็คสันชัชชัว ฝั่งซ้ายจะเป็นโดมุกอส บาโดลิสตรงกลางครับ2คนมิดฟิลด์จะใช้ชิกนีอาร์ตและ กิโกลิส คอสตานอสทำเกมครับจะเป็น โทมัสชุดล้อครับหน้าคู่จะเป็นดานิเอลมัสเกล่าและอามินซาฝั่งอตาลันตาทีมเยือน 3-4-1-2 เช่นกันครับผู้รักษาประตูลุยปาติซิโอเซนเตอร์ 3 คนสเตฟานพอร์ตอิซักเฮียนและเบลัตจิมซิตี้มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 4 คนฝั่งขวาจะเป็นลาอูเบลลาโนวาฝั่งซ้ายจะเป็นมาเตโอลุสเกลี่คู่กลางครับมิดฟิลด์วันนี้จะใช้เอเดสันและมาไทเดลูนทำเกมจะเป็น ลาซาซามัสซิต หน้าคู่วันนี้จะใช้ชาเดอร์เคเตเลเล่และมาเตโอเลเตกี ราคาวันนี้เปิดมาฝั่งทีมเยือนอตาลันตาต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งเวโรนาต้องบอกว่านัดที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับคือบุกไปชนะมอนซ่าได้คือคู่แข่งที่หนีตกชั้นกันโดยตรงครับทำให้คะแนนของพวกเขาตอนนี้ดีดขึ้นมาครับห่างจากโซนตกชั้น3คะแนนแล้วครับต้องบอกว่าหายใจหายคอมันโล่งขึ้นนะครับไม่ได้ไปป้วนเปี้ยนอยู่ในโซนตกชั้นครับแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยครับก็ยังต้องดิ้นรนกันต่อไปครับเวโรนาอตาลันตาทีมเยือนต้องบอกว่าช่วงหลัง ตั้งแต่ไปสะดุดเสมอกับบาร์เซโลนามาครับในแชมเปี้ยนลีกแล้วกลับมาเตะ ในลีกของตัวเองและบอลถ้วยโอ้ผลงานไม่ดีเลยครับ2นัดล่าสุดของพวกเขามีแพ้กับเสมอไปครับฟุตบอลถ้วยก็ตกรอบไปเรียบร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับฟุตบอลถ้วยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็กลับมาเน้นในลีกของตัวเองครับก็ยังมีลุ้นแชมป์กับนาโปลีอยู่ครับตอนนี้ถึงแม้แต้มมันจะห่างกันไปถึง7แต้มครับแต่ก็ยังมีลุ้นครับหนทางยังอีกยาวไกลถ้าไม่ได้จริงๆก็ประคองตัวเองครับให้มันจบ ติด1ใน4ครับเพื่อไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าคือเป้าหมายของพวกเขาคือแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแหละครับไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ยังไงก็ต้อง3คะแนนเท่านั้นนะครับ ถ้า มันจะลุ้นแชมป์ไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ฉีกหนีที่4อย่างลาซิโอไปอีก โอ้แต้มไปอีกเยอะเลยครับก็ทำให้ตัวเองน่าจะ รักษาพื้นที่แชมเปี้ยนลีกได้ครับตอนถึงท้ายฤดูกาลตอนจบฤดูกาลนะครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับถึงเวลาแล้วครับที่อตาลันต้าครับมันต้องคืนฟอร์มแล้วครับถึงแม้ฟอร์มของเวโรน่าช่วงหลังจะดีแต่บอกเลยครับอตาลันต้าวันนี้เลือดเข้าตาแล้วครับ หลังพิงฝาครับต้องชนะสถานเดียวครับถ้าไม่ชนะโอ้โหงานนี้มีเดือดร้อนแน่นอนครับอาจจะต้องไปเหนื่อยช่วงท้ายฤดูกาลมองแล้วตัวผู้เล่นระบบการเล่น ยังไงอตาลันต้าค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับถึงจะแพงยังไงวันนี้ก็ต้องต่อครับ1ลูก3คะแนนของอตาลันต้ามีให้เห็นแน่นอนถ้าพวกเขาไม่ติดประมาท ใช้โอกาสไม่เปลืองครับถ้าเน้นๆหน่อยวันนี้รับรองครับอตาลันต้าอร่อยแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นไปแล้วครับต่ออตาลันต้าที่ราคา1ลูกครับ เราไปกันต่อคู่ที่3ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไฟร์บวร์กพบกับไฮเดมเฮลคู่นี้บุนเดสลีกาของเยอรมันครับเตะกันเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราไฟร์บวร์กเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขาบุกไปชนะโบคุมได้1-0ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ9ของตารางคะแนน20นัดที่ผ่านมามี30คะแนนฝั่งทีมเยือนไฮเดมเฮล นัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป1-2ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ16ของตารางคะแนน20นัดที่ผ่านมามี14คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดไฟร์บวร์กบุกไปชนะได้3-0ไฟร์บวร์กเจ้าบ้านวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูโนอาอาตูโบลู แบ็คขวาจะเป็นลูคัสคูปเลอร์แบ็คซ้าย จะใช้คริสเตียนกุนเตอร์คู่เซนเตอร์ฟิลิปเลียนฮาร์ดและมัทเทียสกินเทอร์ มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม2คนจะเป็นแพทริกออสเตดเฮิร์ตและแม็กซิมิเลียนเอ็กเกนสเตน ทำเกม3คนครับแอรอนดิงซี่อยู่ฝั่งขวาวิเซนโซกีโฟฝั่งซ้ายครับ ลัสสึเอนโดครับทำเกมอยู่ข้างหลังลูคัสโฮเลอร์ครับที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ ไฮเดมเฮลวันนี้พวกเขาจะมาในระบบการเล่น 3-5-1-1 ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้เควินมุลเลอร์ เซนเตอร์ 3 คนวันนี้ครับแพทริกไมก้าเบเนดิกกิมเมอร์และทิมเซียสเลเบน มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 5 คนครับเราไปเริ่มที่ฝั่งขวาก่อนครับจะเป็นฮักเต็มโอมาตาเร่ฝั่งซ้ายจะเป็นโยนัสฟอร์เรนบัก3 คนมิดฟิลด์ตรงกลางครับจะเป็นพอลแวนเนอร์ลูก้าเคอร์เบอร์และแอนเดียนเบคครับ หน้าต่ำวันนี้จะใช้ฟานเคสซิกครับยืนอยู่ข้างหลังบูดูซิปซีวัตเซ่ครับที่ลงหน้าตาข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าราคาวันนี้เปิดมาเป็นไฟบวกเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ ไฟบวกครับนัดที่ผ่านมาคืนฟอร์มนะครับหลังจากที่แพ้มา3นัดติดต่อกันครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมหนึ่งที่ฟอร์มในบ้านค่อนข้างร้อนแรงครับไฟบวกเป็นทีมที่แพ้ยากครับในบ้านครับแต่3นัดก่อนหน้านี้ที่แพ้ไปต้องบอกว่าเป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่ครับทีมที่ดีกว่าพวกเขาครับต่อพอรับได้ครับ แล้วก็กลับมาเจอกับโบคุมทีมที่ต่ำกว่าพวกเขาพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ก็ถือว่า มาตรฐานดีครับไฟบวกเจ้าบ้านไฮเดมฮิลตอนนี้ครับยังไม่ดีขึ้นครับคะแนนยังป้วนเปี้ยนอยู่โซนท้ายตารางโซนหนีตกชั้นนะครับ อยู่อันดับ16คืออันดับที่ต้องไปเพย์ออฟกับอันดับ3ครับใน บุนเดสลีกา2ครับเพื่อหาทีมที่ตกชั้นครับยังไม่ปลอดภัยครับแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีด้วยครับ4นัดหลังสุดในลีกก็ไม่ชนะใครเลยแพ้ไปถึง3นัดนะครับวันนี้ออกมาเยือนไฟบวกด้วยครับที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะดีมองแล้วไม่น่าจะรอดครับไฟบวกเองก็ไม่ได้ดีอะไรครับแต่ผมบอกเลยครับทีมเยือนมันโคตรไม่ดีเลยครับไฮเดมฮิลไอทีมเนี่ยครับเล่นนอกบ้านเมื่อไหร่โอ้โหมีแต่เสมอกับแพ้ครับ นานๆทีครับกว่าจะชนะได้ครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนมองแล้ววันนี้ อยู่ที่ไฟบวกแล้วจริงๆครับว่าพวกเขาวันนี้จะจัดการไฮเดมเฮลได้ตอนไหนอะครับถ้าต้นเกมพวกเขาได้ขึ้นนำก่อนก็ยาวๆไปเลยครับแต่ถ้า ต้นเกมกลางเกมแล้วทำอะไรไฮเดมเฮลทีมเยือนไม่ได้ก็กดดันตัวเองนะครับงานนี้ไม่ได้อยู่ที่ไฮเดมเฮลครับอยู่ที่พวกเขาครับเจ้าบ้านมองแล้ววันนี้ไฟบวกปิดประตูแพ้ในบ้านได้เลยครับเราไปดูว่าเกมรุกของไฟบวกวันนี้จะทำงานหรือเปล่าครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับซื้อใจเกมรุกของไฟบวก คิดว่าอย่างน้อยๆเกมรุกของพวกเขาน่าจะลั่นสักเม็ด2เม็ดนะครับครึ่งควบลูกครับไม่กินครึ่งก็กินเต็มครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อไฟบวกที่ราคาครึ่งควบลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่4ของวันนี้ครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับพอร์ทสมัธแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขาบุกไปชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ได้1-0ทำให้พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางคะแนนครับ30นัดที่ผ่านมามี61คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างพอร์ทสมัธกันบ้างนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับเบอร์ลี่ไป0-0ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ20ของตารางคะแนน30นัดที่ผ่านมามี30คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปครับ0-0 เจ้าบ้านวันนี้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพวกเขาจะมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ไมเคิลคูเปอร์เป็นผู้รักษาประตูแฮร์รี่คัตในตำแหน่งวิงแบ็กขวาทางแบ็กซ้ายจะเป็นแฮร์ริสันเบอร์โรคู่เซนเตอร์จะเป็น อาเนลอาเมดฮอนซินและแจ็คโรบินสัน มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม2คนครับจะเป็นฮัมซาชาวดูรีและวินิซิอุสซูซาทำเกมด้านขวาครับจะเป็นเบนดีเอสฝั่งซ้ายจะเป็นเรอันส์บูเตอร์ทำเกมตรงกลางจะเป็นคอลัมโอแฮยืนอยู่ข้างหลังโทมัสแคนนอนที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าฝั่งทีมเยือนอย่างพอร์ทสมัธ 4-2-3-1 เช่นกันครับผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้นิโคลัสชมิดจะเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาเช็คสวอนสันแบ็คซ้ายคอเนอร์โอกิวีคู่เซนเตอร์คอเนอร์ฮาเนสและล็อบแอตกินสันมิดฟิลด์2คนตรงกลางสนามจะเป็นเฟดดี้พอตและ ไอแซคเฮเดน ทำเกมฝั่งขวาคอลัมแรงฝั่งซ้ายโจชัวเมอร์ฟี่ตรงกลางทำเกมจะเป็นอาดิลอัลซิเซ่ยืนอยู่ข้างหลัง คอบี้บิชอปที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับผม เชฟฟิลด์ครับต้องบอกว่า พวกเขาครับน่าเสียดายถ้าฤดูกาลนี้พวกเขาไม่โดนหัก2คะแนนตอนนี้จะทำให้พวกเขาอยู่อันดับ2ของตารางคะแนนครับคืออันดับที่จะได้ไป พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าโดยอัตโนมัติครับแต่ดันไปเผลอเลยเรื่อง ไอ้กฎการเงินครับทำให้โดนหักไป2แต้มครับแต่ก็ ฟอร์มก็ยังดีต่อเนื่องนะครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับช่วงหลังเสมอบ้างครับแต่เข้าใจได้ครับบอลมันผ่านมาครึ่งฤดูกาลครับค่อนไปปลายฤดูกาลครับมันก็มีหลุด กันบ้างครับนักเตะก็มีเจ็บมีล้ากันบ้างครับแต่วันนี้เล่นในบ้านเจอกับพอร์ทสมัธที่ต้องบอกว่ากำลังดิ้นรนหนีตกชั้นแล้วฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีด้วยครับ3นัดในลีกไม่ชนะใครเลยนัดที่ผ่านมาก็เสมอในบ้านไปวันนี้มาเยือนยังไงก็เป็นเชฟฟิลด์อยู่แล้วครับที่ต้องเดินหน้าฆ่าลูกเดียวใส่พอร์ทสมัธแน่นอนพวกเขาหวัง3แต้มครับเพื่อที่จะ อย่างน้อยๆครับขึ้น รองจ่าฝูงหรือรักษาอันดับ3ให้ได้เพราะ ก่อนที่พวกเขาจะลงเตะวันนี้ซันเดอร์แลนด์อันดับ4ที่ตามตูดพวกเขามาครับ3คะแนนครับลงเตะก่อนแล้วซันเดอร์แลนด์เกิดทะลึ่งชนะได้ก็กดดันพวกเขาเหมือนกันครับพวกเขาก็ต้องพยายามเก็บ3คะแนนให้ได้วันนี้ครับ เชฟฟิลด์ครับมองแล้วเล่นในบ้านค่อนข้างดูดีเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งครับถ้าวันนี้ไม่ติดประมาทครับไม่เสียประตูง่ายๆเหมือนนัดที่ผ่านมาครับจะเสียประตู เฉพาะไอ้ประเภทบุคคลครับไอ้ทีมมาเล่นดีอยู่แล้วครับอยู่ๆก็คืนหลังให้เขายิงบ้างก็มีหรือว่า ไปเลี้ยงหน้าโกไปล็อกหน้าโกแบบนี้มันมีให้เห็นบ่อยๆมากถ้าพวกเขาครับมีสมาธิอยู่ในเกมยังไงเจอกับพอร์ทสมัธก็น่าจะสบายๆครับต่อแพงแค่ไหนก็ยังต้องต่อครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต่อแพงแต่ตัวผมบอกเลยครับควรต่อจริงๆครับเชฟฟิลด์ในบ้านวันนี้ปิดประตูแพ้อีกคู่หนึ่งครับมองแล้ว 3 คะแนนของพวกเขาครับอาจจะมาเหนื่อยหน่อยอาจจะมายากหน่อยแต่ในท้ายที่สุดแล้วผมมองแล้วครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะใช้เกมรุกที่ดูดีกว่า อย่างน้อยๆครับเฉือนไปได้ครับถ้าประตูแรกมาไวประตู 2 ประตู 3 ยังไงก็มาครับตามมาครับคู่นี้เราไปซื้อใจเกมรุกของเชฟฟิลด์ครับขอให้วันนี้ครับไม่ยิงนกตกปลาครับใช้โอกาสไม่เปลืองยังไงเชฟฟิลด์ก็ทำกำไรแน่นอนครับคู่นี้ต่อเชฟฟิลด์ที่ราคา1ลูกครับ เราไปต่อคู่ที่ 5 ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างแอตบิลเบาพบกับคิโรนาในลาลิก้าสเปนคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่ม 15 ตามเวลาบ้านเราครับแอตบิลเบาเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาบุกไปเสมอกับริวเบติส2-2 ทำให้พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนน 22 นัดที่ผ่านมามี 41 คะแนนฝั่งคิโรนาทีมเยือน นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในบ้านเปิดบ้านชนะลาสพามัสไป2-1 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 7 ของตารางคะแนน 22 นัดที่ผ่านมามี 31 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นคิโรนาที่เปิดบ้านชนะแอตบิลเบาไป2-1 เจ้าบ้านวันนี้แอตบิลเบาพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ครับอูไนซิมอนครับเป็นผู้รักษาประตูอันโดนี โกโรซาเบลเป็นแบ็คขวาครับยูริเบอร์ซิเซ่แบ็คซ้ายครับเซนเตอร์คู่วันนี้จะเป็นแดเนียลวิเวียนและ เยเร่อัลวาเลส มิดฟิลด์2คนตรงกลางสนามจะเป็นมิเกล เฮาเรเจซ่าและเบยันปาเดส ตัวรุกทางฝั่งขวาอินากิวิลเลียมฝั่งซ้ายอเล็กเบเลนเก้ โอฮันเซตเซตลงทำเกมครับอยู่ข้างหลังกอก้ากูรูเซต้าครับที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าฝั่งทีมเยือนอย่างคิโรน่าครับวันนี้ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้เปาโรกัสกานิก้าอานาลมาติเนสเป็นแบ็คขวามิเกลกูติเอเลสเป็นแบ็คซ้ายครับเดวิดโลเปสและลานิสลาฟ เคสซี่ครับเป็นเซนเตอร์คู่อีวานมาตินและยังเกียวเอเลล่าเป็นมิดฟิลด์2คนครับตรงกลางสนาม วิกเตอร์ซีกันคอปตัวรุกทางฝั่งขวาครับฝั่งซ้ายไบอันกิลดอนนี่ฟานเดอร์บีครับทำเกมอยู่ข้างหลังอาเบลหลุยที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นแอดบิลเบาเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง แอดบิลเบาครับต้องบอกว่า ผลงานในลีกช่วงหลัง ต้องบอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถึงแม้จะ ไม่แพ้ครับแต่หนักไปทางเสมอครับเป้าหมายของพวกเขาฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรครับคือต้องรักษาอันดับ4ของพวกเขาตอนนี้ให้ได้ครับจนจบฤดูกาลนะครับเพื่อไปแชมเปี้ยนลีกครับในฤดูกาลหน้าครับอันดับ4คืออันดับสุดท้ายที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกครับต้องบอกว่าแอดบิลเบาครับเสมอต้นเสมอปลายจริงๆครับเสมอเยอะไปหน่อยครับทั้งฤดูกาลแพ้ไปแค่3นัดครับแต่หนักไปทางเสมอครับ เป็นทีมที่แพ้ยากครับแต่ก็ชนะใครยากเช่นกันครับวันนี้เล่นในบ้านเจอคิโรน่าที่ต้องบอกว่า ฤดูกาลนี้ครับได้ไปแชมเปี้ยนลีกครับ แต่ผลงานในลีกโอ้โห ไม่ดีเอาซะเลยครับถึงแม้นัดที่ผ่านมาจะชนะได้แต่ก็ชนะมาแบบหืดจับครับไม่ได้ฟอร์มสวยหรูอะไรครับแล้ววันนี้ต้องมาเล่นเป็นทีมเยือนด้วยโอ้ น่าจะโดนเอ็ดบิลเบาจัดครับวันนี้ครับมองแล้วครับคู่นี้แรกๆอาจจะดูสูสีกันนะวัดกันในแดนกลางซะเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่พอบทพอเบียดกันไปแล้วมองแล้วเอ็ดบิลเบาครับ ดูมีเกมรุกที่ดูดีกว่าครับเกมรุกที่ชัวร์กว่าครับรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะหลากหลายกว่าครับตรงนี้ครับมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของคู่นี้แหละครับ มองแล้วคู่นี้แอดบิลเบาพวกเขาต้องการรักษาอันดับ4ให้อยู่กับเขา ให้อยู่กับพวกเขาไปนานๆครับจนจบฤดูกาลวันนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่แน่นอนครับไม่มีกักแน่นอนครับพวกเขาไม่เหลือลุ้นอะไรแล้วครับคือ ลุ้นแต่เนี่ยครับอันดับ4เนี่ยครับคิโรน่าเองก็มีลุ้นเหมือนกันครับแต่ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากฟอร์มแบบนี้ครับไม่น่าจะติด1ใน4ได้คู่นี้ผมมองแล้วแอดบิลเบาในบ้าน เกมเข้าทำของพวกเขาค่อนข้างจะหลากหลายกว่าตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้แน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับแอดบิลเบา1ลูกมีให้เห็นแน่นอนคู่นี้ต่อแอดบิลเบาที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราไปต่อคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างลีลพบกับเลออาฟคู่นี้ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกันเวลา ตีหนึ่งตรงตามเวลาบ้านเราครับ ลีลเจ้าบ้านวันนี้นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเสมอกับดันเคอร์ไปครับ1-1ครับในฟุตบอลถ้วยแล้วต้องไปดวลลูกจุดโทษครับ แพ้ไปครับ4-5ครับนัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าผิดฟอร์มเหลือเกินครับลีล ส่วนในบอลลีกนัดล่าสุดพวกเขาถล่มแซงเอเตียนไปถึง4-1ครับตอนนี้พวกเขาอันดับ4ของตารางคะแนน20นัดที่ผ่านมามี35คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างเลออาฟครับ นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับอองเช 1-1 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับบ๊วยของตารางคะแนนครับ20นัดที่ผ่านมามีแค่14คะแนนเท่านั้นเองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลีลครับที่บุกไปถล่มเลออาฟได้3-0วันนี้เจ้าบ้านลีลพวกเขาจะมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 ผู้เล่นที่คาดว่าลงเล่นวันนี้ครับผู้รักษาประตูจะเป็นลูคัส ชวาเลียแบ็คขวาโทมัสมูเนียแบ็คซ้ายจะเป็นกาเบรียลกุสมุนสันคู่เซนเตอร์จะเป็นบาโฟเด ดิอาคิเต้และอเล็กซานโดริเบโรมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม2คนจะเป็นเบนจามินอังเดและเนาอาเยสมูเกา ตัวรุกฝั่งขวาจะเป็นฮาคอนอาเนอร์ฮารอนสันครับฝั่งซ้ายจะเป็นอุสมาซาลาอุยตรงกลางจะใช้อังเคลโกเมสทำเกมอยู่ข้างหลังโจนาธานเดวิดฝั่งทีมเยือนอย่างเลออาฟครับ 4-5-1 ครับผู้รักษาประตูวันนี้จะใช้มาติเยอร์กอเกลิน แบ็คขวาโลอิกเนโก แบ็คซ้ายจะเป็นยานิสซูอาอุยคู่เซนเตอร์วันนี้จะใช้เอเตียนโยเต้ คินคูและโกติเยยอลิส มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม5คนฝั่งขวาจะเป็นเจซูเอ คาซิเมียฝั่งซ้ายจะเป็นอังเดอายิวครับตรงกลาง3คนจะเป็นมหามาดูดิวาล่า ลาซุดเอ็นดีเยและยัสซินเคสตาหน้าเป้าวันนี้ฮาเมด ฮัตซันครับลงลาดตะข่าย ราคาวันนี้เปิดมาเป็นลีลเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่ง ลีลครับเสียหายพอสมควรครับนัดที่ผ่านมาโอ้โหไปแพ้ให้กับทีมที่ต่ำชั้นกว่าครับตกรอบไปน่าเสียดายครับใน ฟุตบอลถ้วยของพวกเขาครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับพวกเขายังมีลุ้นในฟุตบอลลีกและในแชมเปี้ยนลีกรอบต่อไปครับในลีกตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ4ของตารางคะแนนคือลีกเอิงครับเขาจะเอาไปเลยครับโดยอัตโนมัติ1 2 3ครับอันดับ4ไปเพย์ออฟครับคืออย่างน้อยๆครับถ้าไม่ติด1ใน3ก็รักษาอันดับ4ให้ได้แค่นั้นเองครับพวกเขาก็จะไปเพย์ออฟเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับคือติด1ใน4ให้ได้ครับเพราะตอนนี้คะแนนก็ห่างจากอันดับ2อย่างมักเซย อยู่แค่5คะแนนครับแล้วโอ้โหเหลืออีกตั้งหลายนัดครับมันอะไรมันก็ได้ลุ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้ววันนี้พวกเขาเล่นในบ้านเจอกับอันดับบ๊วยอย่างเลออาฟที่ต้องบอกว่า ยังไงก็คงไม่รอดครับฤดูกาลนี้ก็คงตกชั้นครับ ไปเล่นลีกเดอร์ครับหรือลีกรองของฝรั่งเศสครับ เลออาฟคือไม่ไหวจริงๆครับตัวผู้เล่นมันสู้ไม่ได้จริงๆครับช่วงหลังมีแต่เสมอกับแพ้ครับ พวกเขาไม่ชนะใครมาแล้วครับ9นัดติดต่อกันถึงตอนนี้ครับ เป็นไปได้ยากครับที่วันนี้จะบุกมาชนะลีลที่สนามของพวกเขาได้วันนี้มองแล้วครับลีลครับ3คะแนนใสๆครับอยู่ในมือของพวกเขาครับไม่มีอะไรมากครับอยู่ที่พวกเขาครับว่าวันนี้ครับจะยิงกี่เม็ดเท่านั้นเองครับไอ้เรื่องแพ้ในบ้านมองนะครับลีลไม่แพ้แน่นอนครับวันนี้ลีลครับ ถ้ายังใช้โอกาสเปลืองเหมือนนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีครับแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เสมอกับดันเคอร์ในเวลาแล้วไปแพ้ลูกโทษคือใช้ตัวสำรองลงไปเยอะครับแต่วันนี้ครับตัวจริงครับได้กลับมาเล่นครับ ได้พักมาครับก็ต้องบอกว่า จัดหนักจัดเต็มใส่ทีมเยือนอย่างเลออาฟแน่นอนครับเลออาฟวันนี้คงไม่รอดครับจะโดนกี่ศูนย์เท่านั้นเองครับคู่นี้1ลูก3คะแนนของลีลมีให้เห็นแน่นอนเราไปลุ้นเม็ด2เม็ด3กันกับลีลครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อลีลที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ โอเคครับสำหรับวันนี้6คู่เน้นๆครับอย่างที่ตัวผมบอกครับฟุตบอลวันนี้ ที่เป็นทีเด็ดเลยคือ FA ครับอังกฤษครับแต่ตัวผมต้องบอกเลยครับเห็นราคาเห็นแล้วไม่น่าสนใจเท่า6คู่ที่ผมให้ไปวันนี้ครับต้องบอกว่า ไม่ต้องไปตามกระแสมันก็ได้ครับฟุตบอลครับเล่นที่เราชอบเล่นที่เรารักครับเล่นที่เราถูก ตาถูกใจครับสรุปให้ฟังเลยครับวันนี้ผมมีอะไรบ้างครับที่ให้ทุกคนไปคู่แรกซันเดอร์แลนด์เจอกับวัตฟอร์ดคู่นี้ต่อซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านครับคู่ที่2เวโรน่าเจอกับอตาลันต้าคู่นี้ให้ต่ออตาลันต้าทีมเยือนที่ราคา1ลูกครับคู่ที่3ครับไฟร์บวกเจอกับไฮเดมเฮลคู่นี้ให้ต่อไฟร์บวก ที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่4เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับพอร์ทสมัธคู่นี้ให้ต่อเชฟฟิลด์ที่ราคา1ลูกครับคู่ที่5แอตบิลเบาเจอกับคิโรนาคู่นี้ให้ต่อแอตบิลเบาที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่6ลีลเจอกับเลออาฟคู่นี้ให้ต่อลีลที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยครับวันนี้จัดไปเน้นๆเลยครับบอลต่อทั้งนั้นเลยครับ ก็แค่ให้มันสนุกหอมปากหอมคอครับแต่ถ้าจะหนักอยากจะเน้นครับวันนี้แนะนำเลยครับตัว3ดาววันนี้หนักหนักเน้นเน้นได้ครับอตาลันต้าครับ ให้ไปเลยครับตัวหนักตัวเน้นตัว3ดาวส่วนตัว1ดาวอีก3ตัวครับที่ให้เป็นฟุตบอลชุดตัวแรกคือต่อซันเดอร์แลนด์ครับตัว2คือต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตัวที่3ต่อลีลล์ครับ ลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% ครับแต่ถ้าอยากหนักอยากเน้นก็อตาลันต้าครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกด Like กด Subscribe อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ